เตรียมพบกับประสบการณ์การเล่นเกมที่ล้ำสมัย กับ Xiaomi Redmi Monitor Gaming Curved 34 รุ่น G34 จอแสดงผลความละเอียดสูงสุดถึง WQHD 3440x1440 มาพร้อมกับความโค้ง 1500R ที่ให้มุมมองแบบพาโนรามา ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกของเกมจริง ๆ รายละเอียดสินค้า จอแสดงผล Xiaomi Redmi Monitor Gaming Curved 34 รุ่น G34 มาพร้อมกับคุณสมบัติเด่นที่ทำให้การเล่นเกมเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น มุมมองกว้าง 21:9 เพิ่มมุมมองการเล่นเกมถึง 30%เมื่อเทียบกับมุมมองปกติที่ 16:9 ความละเอียดสูงสุด 3440x1440 ให้ภาพชัดเจนและสมจริงในทุกรายละเอียด ความสว่าง 350 nits และอัตราความคมชัดสูง 4,000 ต่อ 1 ทำให้ภาพมีความคมชัดและสวยงามยิ่งขึ้น ความโค้ง 1500R ลดการบิดเบือนของภาพและให้มุมมองที่ดีที่สุด อัตรารีเฟรช 180 Hz และเวลาตอบสนอง 1 millisec ลดความเมื่อยล้าของดวงตาและเพิ่มความแม่นยำในการเล่นเกม AMD FreeSync Premium เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้ลื่นไหลไม่มีสะดุด ข้อมูลจำเพาะ ขนาดหน้าจอ 34 นิ้ว อัตราส่วนภาพ 21:9 ความละเอียด 3440x1440 ความโค้งของหน้าจอ 1500R อัตราการรีเฟรช 180 Hz เวลาตอบสนอง 1 millisec ขอบเขตสี 95% NTSC แสดงสี 16.7 ล้านสี ความสว่าง 350 CD อัตราความคมชัด 4,000 ต่อ 1 Interface HDMI 2.0 สูงสุด 100 Hz 2 ช่อง Display 1.4 สูงสุด 180 Hz 2 ช่อง DC in 1 ช่อง AUX 1 ช่อง อุปกรณ์ภายในกล่อง จอภาพ 1 ฐาน 1 ชุดติดตั้งฐาน 1 สายไฟ 1 สายสัญญาณ Display 1 คู่มือการใช้งาน 1 หมายเหตุ ทางร้านออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ รับประกัน 1 ปี เปลี่ยนประสบการณ์การเล่นเกมของคุณให้ยิ่งใหญ่และสมจริงยิ่งขึ้น ด้วย Xiaomi Redmi Monitor Gaming Curved 34 รุ่น G34 สั่งซื้อตอนนี้พร้อมรับประกัน 1 ปีเต็ม
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ